เนื้อไม่พอเพราะหั่นทิ้งไปเยอะ
พี่ต๊อบอยู่ไหนอะ
ก็จะมีอยากจะบอกว่าซีนที่เพิ่มมา ก็เหมือน ยังไงเรียกว่าอะไรเอาใจคนดูใช่ไหม อยากให้รอดูชุดนี้
ใช่ค่ะ ชุดสีม่วง
คือวันจันทร์นี้แหละวันจันทร์นี้แหละ
นอกจากชุดสีฟ้าแล้วยังมีชุดสีม่วงนะคะ
ชุดสีม่วงแล้วก็มีชุดที่ไม่ได้ใส่เสื้อ
อ๋อ ใกล้ไป
ครับก็อยากให้รอดูวันจันทร์นี้ รอดูนะส่วน YouTube เห็นทุกคนบอกอยากดูใช่ไหม ยังไม่ให้ดู รอดูนู่นละครจบแล้วค่อยปล่อยโอเคปะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เฮ้ยขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูรหัสริษยา รหัสหยา
ค่ะยังไงก็ดูสดกันเยอะๆนะคะไม่มี
พริกติดฟันอะ
<laughs> ไม่มีจ้า
อยากเห็นหน้าพุ่มกลับไหม เดี๋ยว อ๋อใช่ครับ ก็จะประมาณนั้นครับ
มีอะไรอยากฝากเขา
มีอะไรฝากบอกพุ่มกลับไหมครับ
ดูดบุหรี่อยู่
มีอะไรฝากบอกพุ่มกลับไหมครับ
ก็ที่บอกกันไว้ว่าใจไม่ถึงก็ถึงแล้วนะครับ
คือเรื่องที่ถ่ายก็ไม่ใช่ว่าเขาเอาใจหรอกครับก็ไม่มีเนื้อพอออนก็เลยต้องมาถ่ายครับ
ทิ้งบุหรี่ได้ไม่ทันเลย
ครับผม ก็ไว้เจอกัน ได้ครับได้ครับ ได้ครับ อ่ะ ครับครับครับ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไม่เป็นน้องเล็ก ได้ค่ะ
ดีมากฮะโอ้โห
ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่
พี่ทอน เอางี้เลยนะ
ผมใส่เรียน75นะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
นี่มีพี่เขาด้วย
ย้ายถึงวันจันทร์เร็วๆใช่ไหม ก็ เดี๋ยวรอดูจันทร์นี้รับรองว่า เรียกว่ายังไงอะ ตายยังสงบศพสีชมพู
โอ้ อันนี้หนูบอกว่านอกจากชุดสีฟ้าแล้วยังมีชุดสีม่วงนะคะทุกคน น่าดิ มาเลย มาเพื่อ
ครับไว้เจอกันครับ ตอนนี้ก็ รอน้องพริก รอน้องพริกอยู่ แล้วทำไมผมสีนี้วะแป๊บนึง เฮ้ยพูดหยาบอีกแล้วว่าเราอ่ะ มา
ไอ้เหี้ยใส่ขวด
กำลังหาไอ้เนี่ยที่มันเปลี่ยนได้ทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
โอ้โหเปลี่ยนเสียงเร็วมากเลย ไหนเช็คฟันหน่อย
อุ้ยตาสีฟ้า
ผมม่วงปะ ม่วงปะ อะไรนะ สีนี้เล่นเฮ้ยมันปรับไงอ่ะ
เราจะดับแบบ spooning เหมือนเดิมนะครับสีดำสองก้อนแล้วค่อยเพิ่มเข้าไปนะครับพอแค่
ปรับไงอ่ะ พี่ว่าน้องเป็นนักแสดงอะดีแล้วอย่าร้องเลยนะ
อันนี้ร้องแบบเสียงปลอมๆไง
เอาแต่ร้องเสียงจริงดิ
ไม่เอาคนเยอะ
เร็ว